วัดธรรมปัญญารามบางม่วง ขอเชิญชวนญาติมิตร ร่วมแสดงมุทิตาจิต ฉลองสมณศักดิ์พัดยศ องค์สรพจนสุนทร พระอาจารย์เสียงป้อ ในโอกาสได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าเลื่อนสมณศักดิ์และพระราชทานผ้าไตร ใบตราตั้ง จัดงานฉลองในวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมออกโรงทาน ทำบุญอุทิศให้บูรพาจารย์ ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล และฉลองสมณศักดิ์พัดยศ มุทิตาสักการะ องค์สรพจนสุนทร ด็อกเตอร์ ผู้ช่วยปลัดขวา คณะสงฆ์อนัมนิกาย ประชาสัมพันธ์คณะสงฆ์อนัมนิกาย เจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญารามบางม่วง เริ่มงานเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ทางวัดจัดเลี้ยงอาหารโรงทาน ท่านใดจะร่วม เชิญติดต่อได้ที่ 0851779169 ได้ตั้งแต่บัดนี้